อ้าว action
เหยื่อเนี่ย นี่เหยื่อออกมาอีกอ่ะ เฮ้ยได้
อุ้ยกดใช่ไหมครับพี่เหมียว
กด ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอง
พันกันใช่ไหมครับ
อืม
ยุ่งไหมพี่
มันไม่รู้ ใหญ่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 
เกี่ยวหางอยู่
ไปติดกันเส้นนู้นไง น่ะโอ้ย
เอปล่อย
โอ้ยติดกระจายแล้วเด้ย
มาเกี่ยวงี้เลยเกี่ยวงี้เลย
เอาตะขอมาแล้วเฮ้ยทางนู้นจะดึงทางนู้นจะดึง นะ
ไหนแล้ว
เป็นเราจางจะดอง
เดินมาแล้วครับ
งัดหน่อย
อ้าวนู่นขึ้นนู้นแล้ว
ติดหางติดหัวเลยอ่ะ พันหางเสร็จเลยอ่ะ
ได้ลองตะขอ
พี่สาวเลยครับ
เอา เดี๋ยว ก่อน
สาวอีกหน่อย
มันฝากน้ำเต็มที่อ่ะ เอาโอ้ย โอ้ยเกี่ยวเกี่ยว
โอ้ก็ปีเดียว
โอ้พอจะไม่ใช่ควายไถนาอีกแล้วสมัยนี้เขาไม่ใช่ควายไถนากันแล้วเขาใช้จอบขุดกัน ใช้จอบขุดก็ปลูกข้าวได้แล้วนะคะ
ช่วยไปได้ครับ
ค่ะแล้วสำหรับก่อนหน้านั้นนะคะ ผลงานเพลง
อะไร
แค่เธอมาบอกว่าคิดถึงผลงานมาจาก 2 ตัว
อ๋อโดน จากน้ำแข็ง
5 ลืมบอกไปนะคะ
วานนู่น ต่อเข้าไปโดน
ค่ะตอนนี้2 ตัว 5มีความหมายแล้ว
เจ็บกับอีก นะครับ
คนน้อยคนคิดถึง
ขอครีมหน่อยครับ
ค่ะแต่ตอนนี้ใส่เอไปแล้วแต่แค่ภาพถ่ายมันเองจะไปเสียใจอะไรเนาะ
ขอครีมหน่อยครับ
ค่ะแนะนำมาจากสมัยท้ายซอยนะคะแต่ว่าตอนนี้
ต้องนะครับ
เอา
อยู่กำลังไปพระยายก็อยู่ท้ายซอย
หิวหน่อยครับ
เดี๋ยวก็ลงไปหาคน้
โอ
ตัวก็เปียกเลยหมดแรงเลย
ตักอันนี้ออกก่อนนะครับพี่เหมียวเดี๋ยว
เอาเลยเอา เก็บเบ็ดแล้ว
เย็นเตรกเลยใช่ไหมครับ
เย็นแล้ว กินข้าวกินข้าว กินข้าวกินข้าว
แต่วันนี้เล่นของหนักเลยนะ
กินข้าวเลยครับไต่กิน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 ไม่เอาพอแล้วพอแล้วพี่มนต์กินข้าวพี่มนต์
เมื่อเช้าทำเป็นอ่อยๆว่าตัวเล็กไม่อัดเนี่ย